สวัสดีครับ ผมวิสาแก้วร้องนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกในช่วงเซอร์วิสมาบอกนะครับ กับสาระและความรู้ดีๆกับ Isuzu นะครับสำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบส่งกำลังนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรานำเสนอ ในส่วนของระบบส่งกำลังที่เป็นระบบเกียร์ ซึ่งก็ต่อเนื่องต่อเนื่องกันเลยนะครับ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ จากระบบเกียร์นะครับ ที่เราเห็นตามภาพเนี่ยส่งกำลังมายังเพลากลางนะครับ จากนั้นกำลังก็จะถูกส่งมายังชุดเฟืองท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ สำหรับเฟืองท้ายก็มีหน้าที่นะครับ รับกำลังจากเพลากลาง จากนั้นเปลี่ยนอัตราทดแล้วก็ส่งกำลังไปยังเพลาข้าง แล้วก็ล้อ ซึ่งทำให้รถยนต์เราคันหนึ่งเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษา เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายมีระยะการเปลี่ยนถ่ายของเหลว หรือว่าน้ำมันน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ที่ครั้งแรก สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปทุกๆ หกหมื่น กิโลเมตร โดยใช้น้ำมันเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี แอล ห้า นะครับ ซึ่งเป็นน้ำมัน เฉพาะของ Isuzu นะครับ วิธีการใช้งานหรือว่าวิธีการสังเกตการทำงานที่ผิดปกติของเฟืองท้ายนะครับ ก็เฟืองท้ายเนี่ย เป็นชิ้นส่วนที่ประกอบไปด้วยเฟืองไดหมูนะครับ เฟืองบายสีแล้วก็เฟืองดอกจอก มีการขบหรือว่าเสียดสีกันเป็นธรรมดาของ ของระบบเฟืองท้ายนะครับ ซึ่งถ้าเราขับรถไปแล้วสังเกตว่า เฟืองท้ายของรถยนต์รถยนต์เราเนี่ยมันมีเสียงดังที่ผิดปกติ โดยที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นคือให้ลูกค้าสันนิษฐานได้ว่าเฟืองท้ายของเราเนี่ย อาจจะเกิด ความชำรุดเสียหายภายในชิ้นส่วนด้านในนะครับ ถ้าได้ยินหรือว่าสังเกตเสียงที่ผิดปกติได้ก็ ให้ลูกค้ารีบนำรถเข้าตรวจเช็คนะครับ ที่ศูนย์บริการ Isuzu ทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับลูกค้าที่ใช้รถ Isuzu นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Body, hypnotic, body, rock your body, hypnotic, go pop, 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 pop.